สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ผู้สอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เรามาเรียนบทที่ 5 งานประดิษฐ์ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 50-52 นะคะ ถ้านักเรียนมีขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว นักเรียนสามารถนำไปประดิษฐ์ชิ้นงานใดได้บ้าง กระป๋องออมสิน กระถางต้นไม้ หรืออย่างอื่นก็ได้นะคะ เขียนมา นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถาม 1. จากภาพคือสิ่งประดิษฐ์อะไร กระป๋องออมสินจากขวดน้ำ 2. สามารถใช้วัสดุใดมาประดิษฐ์ได้อีก ไม้ไอศกรีม กระดาษลัง 3. วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการประดิษฐ์มีอะไรบ้าง กรรไกร คัตเตอร์ กาว ขวดน้ำ ของตกแต่ง 4. สิ่งประดิษฐ์นี้มีประโยชน์อย่างไร เป็นการนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มมูลค่า และสามารถนำไปใช้เก็บออมเงิน รวมถึงประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย นักเรียนวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่กำหนดและเสนอแนวทางในการแก้ปัญหา โดยเขียนลงในแผนภาพความคิด ปัญหาของใช้ของตกแต่งที่ต้องการซื้อให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนมีราคาแพง และรูปแบบซ้ำๆกันแต่จำเป็นต้องซื้อ สาเหตุ 1. ราคาวัสดุที่ใช้ทำของใช้ของตกแต่งมีราคาแพง 2. ไม่มีเวลาประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งด้วยตนเอง ผลที่เกิดขึ้น ต้องจ่ายเงินมากเกินความจำเป็น ของใช้ของตกแต่งที่ซื้อมาไม่ประทับใจเพราะรูปแบบชิ้นงานซ้ำกับที่เคยเห็นทั่วไป แนวทางการแก้ปัญหา ออกแบบและประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งเอง โดยใช้วัสดุที่หาง่ายและราคาถูก ผลที่เกิดขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่าย ผู้ได้รับของใช้ของตกแต่งที่เรามอบให้เกิดความประทับใจในรูปแบบสิ่งของที่ไม่เหมือนใคร วิดีโอจบแล้วนักเรียนตั้งใจทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ